สวัสดีครับ วันนี้พี่เตียนจะมาคุยต่อในเรื่องของ Financial Ratio Analysis ในส่วนของ Return on Equity เป็นส่วนที่ต่อเนื่องนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงก่อน เพื่อจะได้จำได้ว่า 1 นะครับ ROE นะครับจำได้ไหมสูตร ROE เดี๋ยวเราทบทวนสูตรก่อน ROE มีค่าเท่ากับ PAT นะครับ Profit After Tax นะ หารด้วย Equity นะครับ เราต้องจำตัวนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวเราจะงงนะครับ Equity พี่เตียนไม่ได้ใช้เพนเพลินอะไรนะ โบราณนิดนึงส่วน ROA นะ ROA มันก็คือย่อมาจาก EBIT นะ Earning Before Interest and Tax ต้องจำตัวนี้ให้ได้ก่อนจะได้ไปต่อได้ หารด้วย Asset นะครับ <coughs> โอเค เรามาดูกันต่อ เราสามารถแตกสูตร ROE ออกเป็น 3 สูตรนะครับ เพื่อประโยชน์อะไร เพื่อประโยชน์ที่เราจะได้ดู factor ต่างๆ ที่ย่อยลงไปเพื่อช่วยให้เรามองเห็นอะไรได้มากขึ้น อย่างเช่นถ้าสูตรแรกก็ใช้คำว่า ROE เท่ากับ ROA บวกกับ ROA ลบกับ cost of debt แล้วมาคูณกับ debt หารด้วย equity หมายความว่าไง หมายว่าตัวนี้จะทำให้เรามองเห็นว่าต้นทุนของหนี้ที่เราได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาระดอกเบี้ยหรือภาระการรับประกันเรื่องของหุ้นต่างๆ ที่จะต้องเป็นก็เรียกบุริมสิทธิ์ต้องจ่าย dividend ให้เขาก่อนเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับ เรามีผลตอบแทนจากการลงทุนเท่าไหร่ ก็คือมีกำไรก่อนภาษีและดอกเบี้ยเท่าไหร่เทียบกับทรัพย์สินนะครับ เป็นอัตราการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในส่วนของที่เป็นทรัพย์สินทั้งหมด แล้วมาดูว่าต้นทุนของหนี้สินมีเท่าไหร่ แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของสัดส่วนหนี้หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็มาบวกกับ ROA ตัวนี้จะช่วยให้เราเจาะลึกลงไปว่าเราควรจะดู factor อะไรให้มันละเอียดขึ้นนะครับ หรือตัวที่2เนี่ยเราใช้สูตรนี้ก็ได้ ROE เท่ากับ ROA ลบ interest cost หารด้วย asset ก็คือภาระดอกเบี้ยนะครับ ที่เกิดจากการซื้อทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ถาวรหรือสินทรัพย์ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ไปดูกับ asset and equity หมายความว่าเรามีทรัพย์สินทั้งหมดเท่าไหร่ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น ตัวนี้ถามว่าจริงๆ ถ้ายิ่งมากยิ่งดีไหมยิ่งดีนะ ก็แปลว่าบริษัทอาจจะมีความเติบโตขึ้นมีซื้อทรัพย์สินได้มากขึ้น แปลว่ามีกำไรมากขึ้น อาจจะซื้อทรัพย์สินได้มากขึ้นนะครับ แล้วเรามีภาระดอกเบี้ยเท่าไหร่ต้องมาดูด้วยนะ ภาระดอกเบี้ยเท่าไหร่เทียบกับทรัพย์สินที่ได้มา ถ้าทรัพย์สินที่มีมากขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยน้อยลงเนี่ย ก็แปลว่าเราอะ acquire ทรัพย์สินหรือได้ทรัพย์สินมาเนี่ยในต้นทุนที่ต่ำหรืออาจจะมีเงินสดในการซื้อทรัพย์สินแปลว่าบริษัทมีกำไรสะสมเยอะมี retain earning เยอะเลยสามารถซื้อทรัพย์สินในเงินสดได้โดยที่ไม่ต้องมีภาระดอกเบี้ย มันก็ทำให้ผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นดีขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีแต่ดีกับดีนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเรามาดู ROE อาจจะเป็นเรื่องของ ROA คูณด้วย asset หารด้วย equity ก็ตัวเดียวกันนะ แล้วก็ net income หารด้วย PAT ถามว่าจริงๆ แล้วถ้าตัวนี้เราดูสูตรดีๆนะ ROA เท่ากับ <coughs> EBIT นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดสมการให้ดูแล้วจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่การแยกภาคออกมาเฉยๆ หารด้วย asset นะครับ เรามาดูเทอมนี้ดีๆ เรามาตัดดูนะ EBIT ก็ตัดกับ EBIT Asset ก็ตัดกับ Asset สุดท้ายก็จะกลายเป็นตัวนี้เลยนะครับ Net Income หารด้วย Equity เห็นไหมฮะ ก็คือสูตรของ ROE นั่นแหละ การโดยสรุปทั้งหมดแล้วเนี่ย ถ้าเราดูดีๆ เราก็จะเห็นเลยนะว่า สูตร ROE เนี่ย เราแตกย่อยเป็นตัวต่างๆ ตามนี้มา เพื่อจะดู cost of debt ดู debt to equity ratio นะครับ ก็คือ DE ratio ที่เราพูดบ่อยๆอ่ะ ตัวนี้ยิ่งสูง ดีไหม ไม่ดีนะ แปลว่าหนี้อ่ะในการกู้ยืมมาเนี่ย มันเยอะเทียบกับสัดส่วนผู้ถือหุ้นก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าตัวนี้ไปสร้าง EBIT นะครับ หารด้วย asset ในอัตราที่สูง แปลว่าหนี้เนี่ยก่อให้เกิดกำไรรายได้ จากการเอาหนี้ไปซื้อทรัพย์สินมา แล้วทำให้เกิด generate income หรือเกิดรายได้กำไรที่ดี ก็จะทำให้ผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องของ financial ratio analysis เนี่ย เราควรจะรู้รายละเอียดของสูตรแต่ละสูตร แล้วมาดูประกอบกันว่า financial ratio มี 20-30 ตัว เราต้องเอาทุกตัวมาดู แล้วก็แตกย่อยลงไปเป็นเทอมต่างๆ หรือ factor ย่อยต่างๆ เพื่อจะเจาะลึกว่าปัญหาอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ แล้วก็จะได้แก้ถูกจุดนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันในสไลด์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ